สวัสดีครับจาก ENRICH FOGGER ประเทศไทยนะครับ ผมจะมาอธิบายเครื่องรุ่นใหม่จากเกาหลีนะครับ อันนี้คือรุ่น SS20EU นะครับ อันนี้ใช้เป็นแบบเสียบปลั๊กนะครับ เป็นแบบเครื่องพ่นละอองฝอยนะฮะกำลังแรงนะครับ ใช้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์ วิธีการติดตั้งเครื่องก็อัตโนมัตินะครับ อันนี้อัตรา การพ่นก็ประมาณ20 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำหนักเครื่องก็ประมาณ 4.5 กิโลนะครับ อัตราการพ่นได้ 20,000 รอบต่อนาที นะครับ มีสายสะพายนะครับ คล้องที่ตรงนี้นะครับ สายสะพาย อันนี้ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับตอนนี้ผมจะมาอธิบายส่วนประกอบนะครับ อันนี้คือด้ามจับนะครับยกได้นะครับ อันที่สองก็คือปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับผลักไปทางนี้นะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือฝาเติมน้ำยา นะฮะ ขนาด 6 ลิตรนะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นงวงช้างนะครับ งวงช้าง อันที่ห้าก็จะเป็น ปลั๊กเสียบนะครับ ปลั๊กไฟตรงนี้ต้องเสียบปลั๊กนะครับ สายประมาณสัก 5 เมตรนะครับ อันที่ 6 ก็จะเป็น สายสะพายนะครับ มีสายสะพายคล้องนะฮะ เวลาหิ้วนะครับ หิ้วนะครับ แล้วก็อันที่ 7 ก็จะเป็นถังน้ำยาขนาด 6 ลิตรนะครับ น้ำยาผสมน้ำยาฆ่ายุงน้ำผสมน้ำยาฆ่ายุงนะครับ อันที่ 8 ก็จะเป็นปลายท่อพ่นนะครับ อันนี้สามารถปรับได้นะครับพ่นแรงพ่นเบาได้นะครับ หมุนได้9ครั้งนะครับ อันที่ 10 ก็จะเป็นรูคล้องสายตรงนี้นะครับ สายเสียบต้องคล้องจาก ข้างนอกเข้ามาข้างในนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ก็มีเท่านี้ครับส่วนประกอบมีเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องนะครับ อย่างที่หนึ่งคือเราเสียบปลั๊ก อย่างที่สองเราเช็คว่าวาล์วน้ำปิดนะครับ สามคือสวิตช์อยู่ตรงนี้วาล์วปิดน้ำอยู่ปุ๊บเราเปิดเครื่อง ลมจะออก เราค่อยปล่อยวาล์วน้ำโดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกา9ระดับนะครับ ระดับเล็กสุดก็คือฝอยจะเล็กสุด เราปล่อยไปเรื่อยๆตามถึงจนถึง9ระดับ ละอองจะเม็ดใหญ่ขึ้น จะเม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือระดับ9นะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มหรี่ลงละอองฝอยก็จะเล็กลง จะเล็กลงแล้วนะครับ ปิดวาล์วน้ำทุกครั้งก่อนจะปิดเครื่อง
ขอบคุณครับ จากเอลิทฟอกเกอร์ประเทศไทยจำกัด
ขอบคุณครับ